ข่าวทุกคนสำหรับเช้านี้นะครับค่ายเพลงสาวน้อยลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดได้ปล่อยบทเพลงเพราะๆ เอ็ม วี ดีๆให้กับ เอฟ ซี Fan Club ได้รับชมรับฟังกันนะครับแน่นอนว่าเจ้าของเสียงร้องเพราะๆนั่นนะเป็นเสียงของน้องอ๋อมแอมละไมแสงทองเพชรบ้านแพงและพระเอกเสียงเจิดจรัสวัดศิวดลของเรานั่นเองนะครับวันนี้ได้มา collab กันในบทเพลงนี้ต้องบอกว่าเพราะมากๆชื่อเพลงมหาสารคามแดนงามหนึ่งร้อยหกสิบปีนะครับทุกคนต้องบอกว่าเป็นเพลงที่บอกเล่าเรื่องราวถึงจังหวัดมหาสารคามเนี่ยได้ดีมากๆนะครับและ เอ็ม วี ก็คือแบบโอ้โหตื่นตาตื่นใจมากๆเลยครับทุกคนเป็นการใช้ เอ ไอ นะครับในการทำ เอ็ม วี ต้องบอกว่านางเอกอ๋อมแอมเนี่ยมีความคล้ายนะแต่พระเอกวัดศิวดลคือมีหล่อเกินหรือเปล่านะครับสำหรับ เอ ไอ ที่ทำให้พระเอกวัดศิวดลนะต้องบอกว่าวันนี้หลายคนเข้าไปชมเข้าไปฟังแล้วนะครับก็เข้าไปแสดงความคิดเห็นกันเยอะมากๆชื่นชมในเสียงร้องของพระเอกวัดศิวดลแล้วก็นางเอกอ๋อมแอมเพชรบ้านแพงเนาะเข้ากันมากๆครับทุกคนแล้วก็ต้องบอกว่าเพลงนี้เนี่ยวิมเชื่อว่า หมอลำหลายคณะเนี่ยอาจจะเอาไปทำโชว์ก็ได้นะทุกคนเนาะถ้าเป็นหมอลำจังหวัดสารคามหรือว่าเป็นเพลงที่สามารถร้องตามได้เลยครับทุกคนฟังแล้วแบบเพราะๆเย็นๆสบายๆทำให้คนจังหวัดสารคามเนี่ยที่มาทำงานต่างถิ่นคิดถึงบ้านเกิดอย่างแน่นอนนะครับสำหรับผลงานเพลงนี้ต้องบอกว่าทำเอาไว้ได้ดีมากๆและคนที่อยู่เบื้องหลังแน่นอนว่าคือบอสโจยมนินทร์เนาะผู้อำนวยการผลิตเนี่ยก็คงจะภูมิใจเลยครับทุกคนเพราะว่านี่คือสิ่งที่บอสโจยมนินทร์สร้างมาไม่ว่าจะเป็นนางเอกอ๋อมแอมพระเอกวัดศิวดลทุกวันนี้คือโอ้โหมีชื่อเสียงหมดเลยนะครับอีแหววอย่างนี้นะฮะพระเอกวัดศิวดลอย่างนี้หนึ่งในนักแสดงภาพยนตร์คายอ้อนะครับซึ่งตอนนี้นะครับก็มีฐาน เอฟ ซี แฟนคลับเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับทั้งคอหนังคอเพลงคอหมอลำต่างๆก็เข้ามาติดตามนางเอกอ๋อมแอมกับพระเอกวัดศิวดลเนี่ยเพิ่มมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับชื่นชมในน้ำเสียงนะสำหรับอ๋อมแอมกับพระเอกวัดศิวดลซึ่งก่อนหน้านี้เราได้เห็นทั้งคู่เนี่ยเหมือนมีการซักซ้อมเพลงนี้แหละออกมาเป็นน้ำจิ้มน้ำจิ้มนะครับให้กับแฟนๆเนี่ยได้ชมบนโซเชียลใช่ไหมครับวิ่งข่าวกระแสก็มีโอกาสได้เข้าไปชื่นชมน้องอยู่ว่าโอ้โหเสียงดีกันจังเลยเนาะและอ๋อมแอมอะครับทุกคนอ๋อมแอมมีความพัฒนาชัดเจนมากๆเลยนะต้องบอกแบบนี้ตอนที่น้องเข้ามาวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงแรกๆเนี่ยน้องอาจจะมีจุดแต่ทุกวันนี้เสียงอ๋อมแอมเพชรบ้านแพงคือไม่มีที่ติตอนแรกๆที่น้องเข้ามาอาจจะมีความประมาทแต่ทุกวันนี้นะครับถ้าทุกคนได้ติดตามนางเอกอ๋อมแอมเพชรบ้านแพงจะรู้เลยว่าเขาไม่มีที่ติจริงๆในเรื่องของน้ำเสียงแล้วก็เขาไปเรียนเพิ่มเติมด้วยใช่ไหมครับเรียนร้องเรียนรำอะไรต่างๆก็ถือว่ากลมกล่อมแล้วก็เพลงนี้เข้ากันมากๆเลยครับทุกคนทำถึงทำจึ้งจริงๆสำหรับพระเอกวัดศิวดลในเรื่องของเสียงร้องก็ไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้วนะครับทุกคนฉายาเสียงร้องเจิดจรัสวัดศิวดลอยู่แล้วใช่ไหมครับอ่ะเดี๋ยวเราไปให้เครดิตนะครับคนที่อยู่เบื้องหลังกันบ้างครับทุกคนสำหรับผลงานเพลงนี้นะครับแน่นอนว่าเพลงเนี่ยชื่อมหาสารคามแดนงามห หนึ่งร้อยหกสิบ ปีนะครับคำร้องทำนองโดยอาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์เห็นไหมครับทุกคนว่าอาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์เนี่ยเป็นคนที่แต่งเพลงได้แบบเขาไม่ได้จำเจนะไม่ได้แต่งออกมาแค่เป็นเหมือนแบบทำนองเดิมๆนะเขาจะมีการพัฒนาอยู่เรื่อยๆนะครับก็ต้องขอชื่นชมจริงๆและนี่เป็นอีกหนึ่งผลงานเพลงเนาะที่อาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์เนี่ยบอกว่าท้าทายพอสมควรเลยเราได้เห็นอาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์ได้มีการโพสต์เช่นเดียวกันนะครับศิลปินน้องอ๋อมแอ๋มแล้วก็พระเอกวัดศิวดลนะครับเรียบเรียงโดยอาจารย์สวัสดิ์สารคามทุกคนนี่คือลายเส้นหรือว่าลายเซ็นของอาจารย์สวัสดิ์สารคามเลยในการทำดนตรีขึ้นมาเลยแต่เรารู้เลยว่านี่คืออาจารย์สวัสดิ์สารคามนะครับซึ่งเป็นคนเบื้องหลังที่ทำให้ศิลปินหลายท่านเนี่ยโด่งดังมาแล้วในการทำดนตรีอะไรต่างๆและดนตรีต่างๆที่แบบที่ทุกคนฟังคุ้นๆหูบ้างแหละเพลงที่แบบว่าศิลปินดังๆเอาไปร้องแล้วแบบเป็นจังหวะที่ทุกคนแบบถ้าเอ่ยชื่อก็คือร้องได้อย่างเงี้ยนี่ก็คือมาจากอาจารย์สวัสดิ์สารคามทั้งนั้นเลยนะท่านก็เป็นคุณครูที่แบบว่าทำเพลงหรือว่าเรียบเรียงเพลงเนี่ย ดีมากๆนะครับเป็นการดูแลร้องด้วยนะครับของพระเอกวัดศิวดลแล้วก็นางเอกอ๋อมแอ๋มนะครับทุกคนอาจารย์สวัสดิ์คือถ้าไม่เป๊ะแกก็ไม่ผ่านจริงๆนะ mix down นะครับอองโปรเก้าเก้านะทุกคนแล้วก็ sound engineer เนี่ยเป็นชัยอนันต์วรรณปักศิลป์นะครับแล้วก็ห้องบันทึกเสียงตุ้มโฮมสตูดิโอสองห้าห้าห้านะครับทุกคนแล้วก็อำนวยการผลิตโดยบอสโจโยมนินครับทุกคนต้องบอกว่าเพลงเนี่ยบอกเล่าเรื่องราวเนาะกว่าจะมาเป็นมหาสารคามงามแห่งนี้นะครับอยู่มาเป็นหนึ่งร้อยหกสิบปีดินแดนสะดืออีสานโอ้โหทุกคนคำร้องอ่ะอาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์คือแบบที่สุดจริงๆเนาะในการแต่งเพลงเลยต่างๆแล้วก็ที่สำคัญคือหลุดโฟกัสนะครับหลุดโฟกัสมายัง เอ็ม วี นี่แหละ เอ็ม วี คือแบบโอ้โหนะฮะเรารู้สึกว่าอลังการมากๆแล้ว เอ ไอ พัฒนาการไปได้ไกลมากๆเลยเนาะทุกคนเนี่ยเราเห็นแบบว่าเฮ้ยตอนแรกเราเห็นบอสโจบอกว่า เอ็ม วี จะเป็น เอ ไอ เราก็คิดว่าจะเป็นอ่าอ๋อมแอ๋มกับพระเอกวัดเนี่ยมันยืนร้องเฉยๆแต่ว่า เอ็ม วี คือแบบโอ้โหมีบ้านเมืองจังหวัดมหาสารคามที่พวกเราไม่เคยเห็นมาก่อนด้วยนะต้องบอกแบบนี้ว่าเป็นมุมสูงเป็นมุมโดรนเลยอะไรอย่างเงี้ย แล้วทำได้เนียนมากๆทำได้เนียนมากๆจริงๆนะครับทุกคนอ่ะเนาะทุกคนเนี่ยอ่ะทุกคนลองเข้าไปดูนะอยากให้พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี แฟนคลับไปชมกันเยอะๆเลยตอนนี้หยุดช่องสาวน้อยลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดครับทุกคนคือ เอ็ม วี คือแบบ ดื้อมากจริงๆดื้อมากจริงๆทุกคนเนี่ยนะครับ ดื้อมากจริงๆอยากให้ทุกคนเข้าไปชมกันเยอะๆเลยดูสิครับทุกคนอ่ะก็จะเห็นแบบบ้านเมืองจังหวัด มหาสารคามใดๆนะครับนี่พระเอกวัดเนี่ยนะฮะทุกคนอ๋อมแอ๋มยังคล้ายนะแต่พระเอกวัดศิวดลก็คือนี่คือไม่ใช่วัดศิวดลเลยนะ แต่ก็มีความคล้ายบางมุมนะครับแล้วก็ เอ็ม วี ก็คือแบบมองให้เห็นถึงวิถีชีวิตนะครับของคนจังหวัดสารคามนี้อ๋อมแอ๋มอ๋อมแอ๋มมีความเหมือน เอ ไอ ทำให้เหมือนมากนะ นะเนี่ยนะครับทุกคนจะเห็นวิถีชีวิตเห็นอัตลักษณ์นะครับความเป็นอีสานความเป็นจังหวัดมหาสารคามได้ดีมากๆเลย อ่านะครับทุกคนเห็นไหมครับก็จะมี เป็นแบบนี้รู้สึกให้ความให้รู้สึกถึงความแบบอยากไปเที่ยวสารคามเลยนะ เอ ไอ ที่ทำให้พวกเราได้เห็น เอ็ม วี เพลงนี้นะครับทุกคนอ่ะเนี่ยมีการใช้นางรำเนี่ยเยอะมากๆอันนี้เป็น เอ ไอ นะโอ้ เอ ไอ ทำได้ขนาดนี้เนาะทุกคนเออแล้วก็แบบ สุดจริงๆนะปัจจุบันนี้นะครับอ่ะเพราะฉะนั้นก็นะขอให้ทุกคนนะครับอ่าไปชมอย่างมีความสุขนะครับแฮปปี้เนาะกับการชมเพลงใหม่ของน้องอ๋อมแอ๋มแล้วก็พระเอกวัดศิวดลต้องบอกว่าโอ้โหทำดีมากๆนะครับทำดีมากๆเลย เนาะทุกคนทั้งเสียงร้องคือโฟกัสไปเสียงร้องอะ อ๋อมแอ๋มกับพระเอกวัดคือแบบนะ เสียงดีมากอ๋อมแอ๋มคือเสียงแบบพัฒนาแบบชัดมากๆนะครับอ๋อมแอ๋มเขาพัฒนาชัดแล้วเขาเป็นคนที่ชอบเรียนรู้เนาะ ก็เลยทำให้แบบว่า เนี่ยแหละก็เลยทำให้แบบว่าเป็นคนที่พัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเก่งอ๋อมแอ๋มเก่งมากๆและเพิ่งรู้นะว่าน้องเรียนจบนิเทศศาสตร์ นะครับสำหรับอ๋อมแอ๋มเพชรบ้านแพงพี่มิมเพิ่งรู้นะเห็นน้องมาพูดเมื่อวานนี้ บนเวทีใหญ่ นะครับ อ่ะโอเคนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ฝากทุกคนด้วยกันแล้วกันนะครับเข้าไปกดไลค์กดแชร์กันเยอะๆเลยนะครับแล้วก็ใครมีความคิดเห็นยังไงเนาะก็อย่าลืมคอมเมนต์มากันได้ครับทุกคนแล้วก็แน่นอนว่าวันนี้โอ้โหผู้อำนวยการผลิตคือบอสโจยมนินทร์เลยนะครับปังมากๆเลยทีเดียวนะครับทุกคนก็อย่าลืมไปฟังกันเยอะๆสำหรับผลงานเพลงใหม่ที่ปล่อยทางช่องลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดแน่นอนว่าล่าสุดเพิ่งปล่อยเพลงเพชรชาวดินออกไปตอนนี้ก็มาเป็นเพลงของพระเอกวัดและก็นางเอกอ๋อมแอ๋มนะครับยังไงก็ฝากทุกคนเข้าไปกดไลค์กดแชร์เข้าไปคอมเมนต์ถล่มกันเยอะๆนะครับทุกคนสนับสนุนสาวน้อยลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดกันนะคะ